ที่จริงเนี่ยไอ้เจ้ามาตรฐาน ISO เนี่ยนะ มันจัดเรื่อง KM หรือการจัดการความรู้เนี่ย มาตลอด นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้รวบรวม ให้เป็นระบบ ของเรื่องการจัดการความรู้โดยตัวของมันเอง นะมันอยู่แทรกอยู่ใน ISO โน้น ISO นี้นะมาตรฐานโน้นมาตรฐานนี้อยู่ตลอด นะฮะแล้วก็เพิ่งมา รวบรวมให้ชัดก็เมื่อปีเศษ2018เนี่ย นะเป็น ISO 30401 ตัวนี้ต้องให้เข้าใจ นะว่า เมื่อไหร่ก็ตามจะทำงานให้มีมาตรฐานนั้น เรื่องการเอาความรู้มาใช้ ให้เกิดพลังเนี่ย แทรกอยู่ในทุกงาน ทุกเรื่อง ของมาตรฐานคุณภาพ ของเกณฑ์คุณภาพ เป็นยาดำแทรกอยู่ นะอันที่แล้วมาก็จะเห็นว่ามันอยู่มานานนมอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาแยกมา จับเฉพาะเรื่อง การจัดการความรู้ แยกต่างหาก นะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่า ทาง ISO เนี่ยองค์การ ISO เนี่ยเขาก็อาจจะผมเดานะผมก็ไม่ใกล้ชิดเขานะ เขาก็คงจะสองจิตสองใจอยู่นานนะ ว่าจะเอาเรื่อง KM เนี่ยแยกมาเป็นใน ISO KM ต่างหากดี หรือว่าปล่อยให้มันแทรกอยู่ในที่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอย่างเดิมเนี่ยดี นะเพราะโดยธรรมชาติมันต้องแทรก <laughs> มันต้องอยู่เป็นเนื้อในเนื้อเดียวกับการทำงาน และการจัดการคุณภาพ ด้านโน้นด้านนี้ต่างๆนะฮะแต่ทีนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะต้องว่าถึงคราวแหละ ที่จะจับเรื่องไอ้ KM นะให้เป็นรูปร่างของตัวเองสักที จึงเกิดไอ้ ISO 30401 ขึ้นมานะนี่คือหัวใจนะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เมื่อย้อนกลับไปเดิมอ่ะ ก็คือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะให้ได้ดี มีคุณภาพสูง เป็นที่พึงพอใจของลูกค้า แข่งขันได้ ต้องมีความสามารถในการเอาความรู้มาใช้ ยิ่งในโลกยุคปัจจุบัน นะคำพูดนี้ยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ พูดง่ายทำยาก พูดเป็นทฤษฎีปฏิบัติเป็นการลงมือทำเนี่ย มันซับซ้อน มันซับซ้อนนะฮะ การที่หมาย ISO 30401 เนี่ย ก็เป็นการคลี่ความซับซ้อน ออกมาให้เห็นจะชัดๆนะเป็น requirement ของ KM ที่เป็นระบบ ที่เราเรียนรู้จากไอ้มัสกี้นะ จากวิทยากรเราเนี่ย มันบอกให้เรารู้ว่า สำหรับผมนะผมตีความว่าการที่ ดำเนินการเพื่อขอรับการรับรอง มาตรฐาน ISO ใดๆนะ รวมทั้ง ISO 30401 ด้วยเนี่ย หัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยคือเป้าหมายต้องชัด นะ แล้วก็ไม่ใช่ชัดเฉยๆฮะ ต้องโฟกัส นะต้องโฟกัส เพื่อที่จะเป็นตัวเดินเรื่อง เป็นตัวจุดเริ่มต้นของการเดินเรื่องให้ครบเครื่องของ requirement พูดง่ายๆคือของการทำระบบ KM ให้ครบวงจร นะแล้วเมื่อทำครบวงจร นะมีหลักฐาน ให้พิสูจน์ได้ พิสูจน์ทราบได้เขาก็รับรอง ก็ได้ ISO นะ แต่การได้ ISO ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เป็นจุดเริ่มต้น นะเพราะที่เขารับรองกันนะเขารับรองตามเป้าหมายที่เราโฟกัสนั่นเอง นะไอ้องค์กรเนี่ย ไอ้เป้าหมายที่โฟกัสน่ะอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะหรือว่าเด่นชัดจนกระทั่งสามารถทำได้ชัดเจนที่สุด นะแต่พอเวลาผ่านไป1ปี2ปี3ปีเรื่องสำคัญที่สุดขององค์กรเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องนั้น นึกออกไหม นะ แล้วก็ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เพื่อรับการรับรอง แต่เป้าหมายคือเพื่อ survival ขององค์กร เพื่อผลประกอบการที่ดี เพื่อให้ได้ อะไรลูกค้า นะ อยู่กับองค์กร loyalty customer loyalty ที่ดี นะ มีโฟกัสเป้าหมายขององค์กร แล้วใช้ KM เข้าไปหนุน ทีนี้ล่ะครับ หลังจากที่ดำเนินการ โฟกัส เพื่อให้ได้รับรอง ISO แล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความชำนาญในการใช้ความรู้อย่างเป็นระบบ skill ในการใช้ความรู้อย่างเป็นระบบ ซึ่งก็คือ KM อย่างเป็นระบบ นะก็เอาไปใช้ในเรื่องที่คอขาดบาดตาย Survival ขององค์กรได้ ในโอกาสต่อไป เพราะการได้รับ การรับรอง ISO เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเป้าหมายแรก ก็คือ ความสามารถในการอยู่ได้ดีขององค์กร